พระเจ้าทำการอัศจรรย์ผ่านผู้ชอบธรรมนะครับคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นทำให้เกิดพลังเอเมนไหมครับ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นทำให้เกิดผลอย่างมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ที่ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับอยู่ในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่14นะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่6นะครับแล้วก็ข้อที่13และข้อที่14นะครับมีอยู่4ข้อด้วยกันนะครับซึ่งพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับพี่น้องหลายๆท่านก็คุ้นเคยกันดีนะครับว่า เป็นบทที่พระเยซูเองได้ตรัสกับสาวกของพระองค์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีการทำนายนะครับถึง สาวกคนหนึ่งนะครับที่จะปฏิเสธพระองค์นะครับพี่น้องจำได้ไหมครับว่าใครครับ เปโตรนะครับซึ่งปฏิเสธพระเยซูนะครับพระเยซูบอกว่านะครับ ก่อนไก่ขันใช่ไหมครับเจ้าจะปฏิเสธเราถึง3ครั้งนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในสถานการณ์ที่ย่ำแย่นะครับสถานการณ์ที่รุมเร้าเข้ามา ผมอยากหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า เรามาดูกันนะครับว่าพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าอย่างไรนะครับ ยอห์นบทที่14ข้อที่1บอกว่าอย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลยท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ข้อที่6บอกว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใด มาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ข้อที่13 14บอกว่า สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดา จะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเราเราจะกระทำสิ่งนั้น เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงต้องประสงค์ในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรง โปรดเมตตาเราทั้งหลายในค่ำคืนนี้ที่เราทั้งหลายจะได้ยินได้ฟังถึงเรื่องราวของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นที่หนุนจิตและชูใจกับเราทั้งหลาย ในท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเคลื่อนไหวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เทลงมาเหนือชีวิตของเราทั้งหลายความเชื่อนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเราทั้งหลายได้ยินความเชื่อนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ความเชื่อนั้นจึงทำให้เรานั้นผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้พระองค์เจ้าข้าเพราะความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์ในค่ำคืนนี้ขอพระองค์ทรงโปรดตรัสกับเราทั้งหลายและขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อนในไว้ในชีวิตของเรา เจิมเราไว้ด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ฮาเลลูยานะครับขอบคุณพระเจ้านะครับหัวข้อนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับที่ผมเขียนไว้ก็คือว่าความจริงคือสิ่งเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกกับพี่น้องเรื่องเดียวที่พระเยซูได้บอกนะครับอยู่ในข้อที่6บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตฮาเลลูยานะครับทุกวันนี้เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าโลกที่แบบว่า สร้างขึ้นมานะครับแต่ว่าเราปัจจุบันเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงโลกที่อยู่เต็มไปด้วยสภาวะแวดล้อมที่ ขุ่นข้องหมองมัวนะครับหรือว่า เต็มไปด้วยภัยพิบัตินะครับหรือสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามาพี่น้องครับ วันนี้พระเยซูได้บอกนะบอกว่าในข้อที่1นะครับ บทที่14ข้อที่1บอกว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลยฮาเลลูยานะครับฮาเลลูยานะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกอย่าให้ใจของเราวิตกนะครับพี่น้องครับในท่ามกลางปัญหานะครับอย่าให้ใจของเรานั้นวิตกอย่าให้เราใจของเรานั้นเกิดกังวลนะครับ พี่น้องดูด้วยกันนะครับในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่9นะครับ โยชูวาบทที่1ข้อที่9บอกว่าอย่างนี้นะ ผมเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับบอกว่าเราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าตกใจหรือขลาดกลัวเลยเพราะว่าเจ้าไปถิ่นฐานใดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้าเอเมน นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้บอกกับโยชูวานี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับเขาและพระองค์ได้ทรงกำชับเขาใน วันที่เขาอะไรครับไม่มีผู้นำในวันที่เขาไม่มีคนที่ เป็นผู้ที่เขาดู อยู่ข้างหน้าเขา วันนี้โยชูวาซึ่งได้รับการสืบทอดมาจากโมเสสให้ได้รับเลือกนะครับให้เป็นผู้นำประชาชนคนอิสราเอลเพื่อที่จะข้ามไปสู่อะไรครับแผ่นดิน คานาอันแผ่นดินที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ ชีวิตของเราพี่น้องครับ ในสภาวะที่มันรุมเร้าเข้ามานะครับมีใครบ้างที่เคยเจอแบบนี้มาแล้วยกมือเลยมีใครไหม ไม่มีนะครับไม่มีใครเคยเจอโควิดมาก่อน อย่างมากก็เป็นโรคระบาดโรค โรคอะไรโรคห่านะสมัยก่อนโรคห่าครับโรคซาร์นะครับโรคท้องร่วงโรคสารพัดโรคแต่โควิดไม่มีใครเคยเจอ พี่น้องครับนี่คือสิ่งใหม่ที่มันโผล่ขึ้นมาทั่วโลก พี่น้องครับสถานการณ์ดูย่ำแย่มากๆสถานการณ์ทำให้เรานั้นนะครับต้อง หยุดชะงัก เพื่อที่จะ เอาจริงเอาจังกับมัน สถานการณ์โควิดทำให้เรานั้นต้องหยุดในการที่เราจะต้องทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราวางแผนไว้ สถานการณ์โควิดทำให้เรานั้น ต้องอยู่กับที่ จะรีบก็รีบไม่ได้แล้วพี่น้องครับ สมมุติว่าเราวางแผนว่าเราจะไปที่อื่นวันพรุ่งนี้ แต่ สถานการณ์โควิดทำให้เรานั้นต้องแคนเซิลทุกอย่าง ต้องหยุดทุกอย่างใช่ไหมครับวันนี้พระเจ้าจึงได้บอกนะว่าอย่าให้ใจของเรานี่วิตก อย่าให้ใจของเราวิตกเลยแต่อะไรครับวางใจในพระเจ้า วางใจในเราด้วยนี่คือสิ่งที่พระองค์ประสงค์ในชีวิตของเรานะครับนี่คือสิ่งเดียวที่พระองค์ได้บอกกับเรานี่คือความจริงที่ผมจะบอกกับพี่น้องว่า อะไรครับนี่คือความจริงที่ผมจะบอกกับพี่น้องว่านี่คือชีวิตที่แท้จริงของเรานะครับนี่คือความจริงที่เราต้องเผชิญ พี่น้องครับ พระเยซูได้บอกนะครับบอกว่าอย่าให้ใจของเราวิตก เลย ฮาเลลูยา บางทีบางครั้งนะเวลาเราพูดกันนะครับ ก็ใช่นะสินะครับ ก็เธอน่ะ ไม่เคยกลัวนะครับ บางคนก็แอบอ้างว่าใช่นะสิเพราะว่าเธอน่ะรวยเพราะว่าเธอมีนะครับขอโทษทีนะครับพี่น้องครับคนรวยน่ะยิ่งกลัวกว่าคนจนผมจะบอกให้ เพราะอะไรเพราะว่าเขากลัวว่าความรวยของเขามันจะหมดไป พี่น้องเคยเจอตอนสมัยปีที่น้ำท่วมประเทศไทยได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ ปีนั้นน่ะ มีใครบ้างเคยเจอน้ำท่วมมาแล้ว ไม่เคยมี นอกจากชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมครับ บางครั้งบางคราเนี่ยเขาก็อาจจะเจอนะครับน้ำขึ้นมาท่วมนะครับเขาอยู่กับในสภาพแบบนั้น เขาอยู่กับสภาวะแบบนั้น เขากลัวไหมครับเขาไม่กลัวหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาอยู่แบบนั้นแต่คนที่อยู่ที่ตึกอยู่ที่ไม่เคยเจอน้ำสักทีน้ำมากแบบนั้นเขาเกิดความกลัว แท้ที่จริงแล้วแม้กระทั่งคริสเตียนเองก็เกิดความกลัว ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้นนะครับเพราะก็เราก็ยังเป็นมนุษย์เนาะเกิดความกลัว บางทีก็เกิดความกลัวอย่างมากมาย คิดกลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้นะครับ แต่พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกกับพี่น้องคริสเตียนและพี่น้องทุกๆคนที่กำลังสนใจอยู่ในค่ำคืนนี้ว่า พระเจ้า ทรงเป็นความจริง พระเจ้าคือสิ่งเดียวที่จะขจัดความกลัวฮาเลลูยา นะครับ พระเจ้าได้บอกกับโยชูวาบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าเราอยู่กับเจ้า เห็นไหมครับไม่ว่าท่านจะไปที่ใดอยู่ที่ไหน ขณะนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ เราก็ อยู่กับพระเจ้าอยู่กับพระองค์ด้วยการขอบพระคุณพระองค์ เราอยู่ที่นี่เราเชื่อพระเจ้าในท่ามกลางบรรดาคนที่ไม่เชื่อ เราก็วางใจในพระองค์ขอพระองค์ทรงดูแลเรา พี่น้องครับข้อที่สองที่พระองค์ได้บอกนะครับในพระคัมภีร์ว่าให้เราได้วางใจในพระเจ้าของเรา ในพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่3ข้อที่5บอกว่าอะไรครับสุภาษิตบทที่3ข้อที่5บอกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตัวเองเอเมน ฮาเลลูยานะครับถ้าพี่น้องดูดีๆในพระคัมภีร์เนี่ยสุภาษิตบทที่3ข้อที่7บอกว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายฮาเลลูยา มันมีคำบอกคำสอนและคำตักเตือนไว้ด้วย ให้เราเชื่อ และวางใจในพระเจ้าของเราด้วยสุดอะไรครับใจของเรา พี่น้องครับพี่น้องต้อง ย้อนมองดูตัวเองว่าวันนี้พี่น้องสุดกับพระเจ้าหรือยัง สุดจิตกับพระเจ้าหรือยังสุดใจกับพี่น้องหรือยังสุดกำลังหรือยังพี่น้องครับ วันนี้เราต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าเห็นไหมครับ ถ้าเราเป็น ตัวของเราอยู่นะครับวันนี้พระเจ้าจะช่วยเหลือเราก็เป็นเรื่องลำบากเพราะว่า เรายังเป็นตัวของเราอยู่เรายังเป็นตัวของตัวเองอยู่ เราลด อีโก้ของเรา เราลดอีโก้ของเราลงมานิดนึงนะครับ ให้ ต่ำๆลงมาหน่อยยอมนิดนึงนะครับเราก็สามารถเดินไปกับพระองค์ได้ ถ้าพี่น้อง จับมือ จับมือกับพระเจ้าแล้วก็เดินไปกับพระองค์เนี่ย มันจะเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ถ้าเรามัวแต่ขอขอขอแล้วก็อ้อนวอนพระองค์แล้วก็กอดขาพระองค์ไว้น่ะเป็นเรื่องลำบากในการที่พระองค์จะเดิน จะพาเราเดิน พี่น้องครับ เป็นเรื่องง่ายมากถ้าเราเดินไปพร้อมกันกับพระองค์เห็นไหมครับเรามาดูข้อต่อไปนะครับความจริงของชีวิตนะครับ พระเจ้าได้บอกชัดเจนนะครับพี่น้องครับพระองค์ได้บอกกับเราแล้วว่า ให้เรามีวางใจในพระเจ้าและความจริงของชีวิตก็คือว่าอะไรครับพระเยซูได้ตรัสนะครับว่าเรา เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตฮาเลลูยา นะครับฮาเลลูยานะครับในพระธรรมสดุดีนะครับบทที่8ข้อที่6บอกว่าอย่างนี้นะครับ บทที่8ข้อที่6บอกว่าพระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้สิทธิบุตรอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราของเขานะเอเมนนะครับนี่คือความจริง พระองค์ทรงสร้างนะครับพระองค์ทรงสร้างสิ่ง สารพัดขึ้นมาแล้วเนี่ย พระองค์บอกว่าอะไรครับพระองค์มอบให้มนุษย์เป็นผู้ที่ดูแล เห็นไหมครับพระเจ้าให้มนุษย์เป็นผู้ที่ดูแลนี่คือความจริงนะครับพระองค์ไม่ได้ให้สิ่งที่มันอยู่รอบข้างรอบกายของเรามามีอำนาจเหนือชีวิตของเรา พระเจ้าให้ เรามีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้น พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา อำนาจหรือว่าสิ่งแรกที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรานั้นก็คือว่าความเป็นบุตรของ พระองค์ ในพระธรรมยอห์นใช่ไหมครับบทที่1ข้อที่12บอกว่าผู้ที่เชื่อนะครับผู้ที่ต้อนรับพระองค์นะครับพระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าวันนี้นี่คือความจริง เราพี่น้องบอกตัวเองเราเป็นลูกของพระเจ้าเอเมน เราเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องมิฉะนั้น เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าอย่างไรครับพระองค์จะทรงประทานสิทธิให้กับเรา นี่คือสิทธิที่เราจะได้รับจากองค์ ความเป็นลูกของพระองค์ คนเป็นลูกเนี่ยย่อมได้รับมรดกก่อนคนเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลน หรือว่าก่อนญาติคนอื่นๆเห็นไหมครับอีกข้อหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับพระองค์ทรงเป็นทางเดียวนะครับเป็นทางเดียวนะครับไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา วันนี้พระคัมภีร์บอกว่า เราเนี่ยไม่ได้เลือก เราเนี่ย ถูกเลือกนะครับเราถูกพระเจ้าเลือกนะครับก่อน พระเจ้าได้เลือกเราไว้ก่อนแล้วพี่น้องในพระธรรมเยเรมีย์บทที่1ข้อที่5บอกว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดานะครับพระองค์ได้ทรงเลือกเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา พี่น้องเห็นไหมครับ เราไม่ได้เลือกพระเจ้าก่อนนะครับพี่น้องอย่าบอก ตัวเองนะบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะเราเลือกพระเจ้าก่อนนะพระเจ้าถึงดูแลเราไม่ใช่ แต่พระเจ้าได้เลือกเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาใช่ไหม พระเจ้าเลือกเราตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา พระองค์เลือกเราแล้วพี่น้อง ในพระสัญญาของพระเจ้าเช่นเดียวกันบอกว่าอะไรครับพระองค์ทรงเลือกเรานะครับให้เป็นหัวไม่ใช่เป็นหางนะครับ พระองค์ทรงเลือกเรานะครับให้สูงขึ้นทางเดียว เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกครับพระคัมภีร์บอกต่อนะครับบอกว่าอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่37ข้อที่5นะครับ สดุดีบทที่37ข้อที่5บอกว่า จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จเอเมนนะครับพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ วันนี้พี่น้องครับ เส้นทางที่เราเดินไปกับพระองค์เส้นทางที่เรา ก้าวไปกับพระองค์นั้น พี่น้องครับพี่น้องต้องมอบไว้กับพระเจ้า การที่เรามีแผนการแผนงานที่เราเขียนขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ที่ดีที่สุดคือมอบแผนการแผนงานของเรานี่ไว้กับพระเจ้า ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่29ข้อที่11บอกว่าอะไรครับ เพราะว่าพระเจ้าตรัสว่านะพระองค์ทรงรู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเราใช่ไหมครับเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพแต่เป็นอะไรครับอนาคต และความหวังใจฮาเลลูยา เพื่ออนาคตเนาะไม่ใช่แค่เพื่อวันนี้แต่เพื่ออนาคตโน่น คือสิ่งที่ยังไม่ถึง แต่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเรานะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าอะไรครับ ในพระธรรมในมัทธิวบทที่7ข้อที่7นะครับสิ่งที่เราจะ เป็นจุดไคลแม็กซ์นะครับในสิ่งที่เราจะได้รับนะครับก็คือว่า เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเจ้า เราควรทำอย่างไรครับ ความเชื่อต้องควบคู่ด้วยการกระทำนะครับพี่น้อง เราต้องทำด้วย ในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อที่7บอกว่าอะไรครับให้เรานี่ อะไรครับ ขอ ขอต่อพระองค์ ถ้าพี่น้องดูในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่33บอกว่าให้เราแสวงหาพระเจ้า ก่อนใช่ไหมครับ แสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ พระองค์จะเพิ่มอะไรให้พี่น้อง ก็เพิ่มในสิ่งที่เราขอนี่แหละเอเมน วันนี้พี่น้องขออะไร แต่สำหรับตัวของผมแล้วผม ขอพระเจ้าที่จะเมตตาผม นะครับในทุกๆวัน เพราะว่าแต่ละวันเนี้ยนะครับเราเผชิญ สิ่งต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามาอย่างมากมายผมขอพระเจ้าให้ ผมและครอบครัวของผมนะครับอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ในการดูแลของพระเจ้ารวมถึงผมขอให้ญาติพี่น้องของผมแม้กระทั่งผู้ที่ อธิษฐานเผื่อผม ผมก็ขอพระเจ้าให้ดูแลพี่น้องเหล่านั้นด้วยเช่นกัน นี่คือความจริงครับพี่น้อง ชีวิตของเราต้องดำเนินด้วยความจริงเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นคริสเตียนแต่ปาก แต่ให้เราเป็นคริสเตียนทั้งตัวและหัวใจของเราเห็นไหมครับนะครับ พระคัมภีร์นะครับได้บอกนะครับในข้อยอห์นบทที่14ข้อที่27บอกว่าอย่างไร ยอห์นบทที่14ข้อที่27บอกว่าสิ่งที่เรา มอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้เอเมน อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยฮาเลลูยา นี่คือสิ่งที่ผมอยากย้ำกับพี่น้อง มันปรากฏอยู่ในข้อนี้ อย่าให้ใจของเราวิตก และอย่ากลัวเลยเห็นไหมครับนี่คือข้อสรุปที่ผมจะสรุปให้พี่น้องฟังที่เราจะสามารถนำไปใช้และปฏิบัติได้ก็คือว่าข้อหนึ่งนะครับให้เราเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า พระสัญญาของพระเจ้าว่าอย่างไรครับ อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลยให้ท่านวางใจในพระเจ้าวางใจในพระองค์ด้วย วางใจในพระเยซูด้วย เราต้องเชื่อในพระเจ้าของเราอย่างแท้จริงเห็นไหมครับอย่าเชื่อแต่ปากนะครับพี่น้องเราต้องเชื่อหมดจิต หมดใจ หมดกำลังของเราเราต้องเชื่อพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเราเห็นไหมครับ ข้อที่สองเราต้องเชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า นี่ พี่น้องครับนี่คือพระคัมภีร์ นะครับนี่คือพระคัมภีร์ ที่เราอ่านทุกๆวัน ตื่นเช้าขึ้นมานะครับมีเวลาอ่านนะครับเช้าสายบ่ายเย็นมีเวลาก็อ่าน พระคัมภีร์บอกว่าให้เรานี่ อ่านพระคัมภีร์ให้เราจดให้เราจำ ให้เราเนี่ยเขียนไว้ตรงที่ประตูคนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นจะได้อ่าน คนนี้เป็นคริสเตียนคนนี้เป็นคริสเตียนครอบครัวนี้เป็นคริสเตียน ชีวิตมันต้องเหมือนตะเกียงที่ถูกจุดแล้วเห็นไหมครับ แต่อย่าเอาอะไรไปครอบไว้นะครับพี่น้อง ให้เราเป็นตะเกียงอยู่บนเชิงตะเกียงที่มีแสงสว่าง ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนนะครับก็ขอให้ความสว่างนั้นปรากฏอยู่ที่นั่นครับข้อต่อมานะครับ ให้เราเชื่อในนะครับสิ่งที่พระองค์ได้ตรัส พี่น้องครับพระคัมภีร์ว่าพระวจนะคำของพระองค์ทุกตอนได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า มิฉะนั้น พี่น้องครับขอให้เชื่อในพระดำรัสของพระองค์เชื่อในสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระวจนะคำของพระองค์เห็นไหมครับแล้วข้อต่อไปนะครับ เชื่อในสิ่งที่เราได้ทูลขอไว้ ในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่11ข้อที่1บอกว่าอะไรครับความเชื่อคือความแน่ใจ ในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจ นี่คือความเชื่อ พี่น้องครับเมื่อเราขอเราต้องเชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นด้วยเห็นไหมครับเราต้องเชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว อีกข้อหนึ่งนะครับเราต้องเชื่อ แล้วต้องทำตามด้วย นี่คือจุด ข้อสุดท้ายที่ ค่ำคืนนี้ที่ผมจะบอกพี่น้อง ทั้งหมดที่ผมพูดมา ถ้าพี่น้องเชื่อแต่พี่น้องไม่ทำตามมันก็ไม่มีประโยชน์ พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าอย่ากลัวเลยอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า แต่พอฟังเทศเสร็จปุ๊บนะครับโอ้ยนะพรุ่งนี้จะ เป็นอย่างไรต่อเนาะ พรุ่งนี้จะทำอะไรเนาะพรุ่งนี้จะกินอะไรพรุ่งนี้จะ ไปไหนมาไหนจะใช้พรุ่งนี้จะหาเงินยังไงเนาะพี่น้องครับ หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ฉันก็ยังไม่ค่อยดีเลยยัง อะไรครับยังป่วยอยู่นะครับไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ พี่น้องที่รัก เมื่อเรา บอกกับพระเจ้าของเรา เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงกระทำสิ่งนั้นให้กับเราเห็นไหมครับ ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า สุดท้ายนะครับ พระคัมภีร์นะครับในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่6ว่าอะไรครับ ฮีบรูนะครับ บทที่11 บทที่ 11 ข้อที่ 6 บอกว่า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้านั้นได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์เห็นไหมครับ นี่คือข้อสรุปของผม ทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ถ้าเราไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร เห็นไหมครับ ถ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้า เราต้องดำเนินชีวิตของเราให้สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ เราอธิษฐานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับ ถ้อยคำที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงคอยย้ำคอยเตือนคอยสอนเราในทุกๆวันของเราพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และกำลังติดตามรับชมอยู่ ที่พี่น้องทั้งหลายได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาพี่น้องเหล่านี้พระองค์เจ้าข้าขอให้เราทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือและช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอการช่วยเหลือนี้มาจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเทลงมาเหนือชีวิตของเราแต่ต้องสัมผัสร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าพระองค์เจ้าข้าหากแม้มีพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยอยู่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดทำการรักษาพี่น้องของข้าพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าหากแม้พี่น้องที่กำลังขัดสนยากจนขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือและช่วยกู้ให้พ้นจากวิกฤตแห่งความขัดสนยากจนด้วยพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าหากแม้เรากำลังเจ็บป่วยอยู่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดรักษาเราพระองค์เจ้าข้าหากแม้เรากำลังต้องการการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราในทุกๆวันของเราพระองค์เจ้าข้าในค่ำคืนนี้และชั่วโมงนี้พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์เราขอมอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ